นี่คือเรื่องราวของเหล่ามนุษย์ที่ได้เล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น มันได้เล่าถึงความน่ากลัวของสงคราม ในแบบที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ในวันแห่งโชคชะตา พื้นแผ่นดินได้แยกออกเป็นสองเสี่ยง เหล่าปีศาจได้ปรากฏตัวขึ้นจากรอยแยก และทำให้เหล่าผู้คนนั้นต่างพากันสิ้นหวัง สิ่งที่ปีศาจต้องการก็คือการแย่งชิงพลังที่ยิ่งใหญ่จากองค์เทพธิดา พลังนี้ถ้าผู้ใดได้ครอบครองมันจะสามารถบันดาลทุกสิ่งที่ใจปรารถนาเพื่อปกป้องพลังนี้ไม่ให้ตกอยู่ในมือของปีศาจ เทพธิดาและเหล่าผู้คนที่ยังเหลือรอดได้ส่งพลังนี้และกลุ่มมนุษย์ไปยังดินแดนแห่งท้องฟ้า เมื่อมนุษย์โลกได้ขึ้นไปยังบนท้องฟ้าอย่างปลอดภัย เหล่าเทพธิดาจึงได้รวมกำลังกับกองกำลังบนพื้นโลกเพื่อหวังจะผนึกปีศาจเอาไว้ และในที่สุดสันติสุขก็ได้กลับมาสู่ผิวโลกอีกครั้ง และตอนนี้ตำนานบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตำนานจะถูกสร้างด้วยมือของคุณเอง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ก็คือ Zelda Skyward Sword episode ที่ 1 โดยผมจะขอสรุปเรื่องราวก่อนหน้านี้สักนิดนึงนะครับลิงได้ฝันถึงเรื่องราวที่น่าประหลาดเขาได้พบกับปีศาจขนาดใหญ่ และมีเสียงปริศนาบอกกับเขาว่าเธอคือผู้ถูกเลือกให้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโชคชะตา และอีกไม่นานคุณจะได้พบกับมันอย่างแน่นอน เมื่อลิงได้ตื่นขึ้นมาก็พบว่าล็อบวิงของ Zelda เขาได้นำจดหมายมาให้กับลิงโดยเนื้อความในจดหมายได้บอกกับเราว่าวันนี้เป็นวันพิธีกรรมแห่งปีกอีกทั้งเรายังสัญญากับเธออีกด้วยว่าจะไปเจอเธอก่อนที่พิธีจะเริ่ม เมื่อมีสาวมารอขนาดนี้เราก็คงต้องรีบจ้ำกันแล้วล่ะครับ โดยเราจะต้องพบกับ Zelda ที่วิหารแห่งเทพธิดา และในระหว่างทางเราจะได้พบกับฮอเวล ซึ่งตัวเขาจะสอนระบบเกมต่างๆ ให้กับเรา และเมื่อเราไปถึงจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ โดย Zelda จะบอกกับเราว่าที่เขาต้องการจะเจอเราก่อนก็เพราะว่าต้องการจะอวดเครื่องดนตรีกับชุดของเธอที่จะต้องใช้ในพิธีกรรมนี้นั่นเอง อีกทั้งเครื่องดนตรีนี้จะมีชื่อว่าฮาร์ปอีกด้วย จากนั้นเราจะได้พบกับกาเอโพล่าซึ่งเขาก็คือพ่อของ Zelda นั่นเอง เราจะทราบว่าถ้าเราสามารถชนะการแข่งขันในวันนี้ เราจะสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมกับ Zelda ได้ แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ Zelda กังวลอีกเช่นกัน เพราะเธอไม่มั่นใจในตัวลิงก์ว่าจะสามารถชนะการแข่งขันได้ อีกทั้งหลายวันมานี้ลิงก์แทบไม่ได้ซ้อมเลย และการสนทนานี้เราจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของล็อบวิงของลิงก์โดยกาเอโพล่าจะบอกว่าล็อบวิงนั้นเปรียบเสมือนเทพพิทักษ์ที่เทพธิดาได้มอบให้เพื่อปกป้องดินแดนแห่งนี้ และล็อบวิงของลิงก์ไม่ธรรมดา เพราะเป็นสายพันธุ์ที่พบได้ยาก จนคิดว่ามันน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้ว ชื่อของมันก็คือคิมสันล็อบวิงแต่ถึง Zelda จะได้ยินเช่นนั้นก็ยังอดกังวลไม่ได้อยู่ดี เพราะการแข่งขันครั้งนี้มันก็เปรียบเสมือนกับการสอบของอัศวิน ถ้าลิงไม่สามารถทำได้ เขาอาจจะพลาดการเป็นอัศวินไปเลยก็ได้ จากนั้น Zelda จะเรียกเราไปซ้อม เพราะเนื่องจากว่ายังพอมีเวลาเหลือก่อนที่จะเริ่มแข่งขัน จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อลิงได้ทำการเรียกล็อบวิงของเขา เราจะพบว่าล็อบวิงไม่มาตามคำสั่ง แต่ด้วยความโชคดี Zelda จะกระโดดไปช่วยเราได้ทัน และทางไกโพล่ายังบอกอีกว่าเป็นเรื่องน่าประหลาด มันไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่ล็อบวิงจะไม่สนใจคำสั่งนี้ อีกทั้งลิงเองก็ไม่สามารถสัมผัสได้ว่าล็อบวิงของเขานั้นอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่สามารถเรียกล็อบวิงมาได้ ก็จะไม่สามารถเข้าการแข่งขันพิธีกรรมนี้ได้เช่นกันไกเอโพล่าเลยจะไปแจ้งโฮเวลเพื่อถ่วงเวลาให้ลิงสามารถหาล็อบวิงได้ทันก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้น ในระหว่างที่เรากำลังตามหาล็อบวิง เราจะพบกับกรูดกับพรรคพวกของเขา ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะจับล็อบวิงของเราไป เพราะเนื่องจากว่าบทสนทนาได้มีการพูดถึงคริมสันล็อบวิงนั่นเอง และอีกทั้งกรูดจะบอกกับเราว่าเขาไม่พอใจลิงสุดๆ เพราะทำตัวลอยชายจะนำพาชื่อเสียงของโรงเรียนให้สกปรกตามไปด้วย แต่ Zelda ก็ได้เข้ามาขัดขวางพอดี จึงทำให้บทสนทนานั้นจบลงครับ ทาง Zelda ได้บอกว่ากาเอโพล่าได้พูดคุยกับฮอเวลเรื่องพิธีเปิดแล้ว และบอกให้ลิงรีบตามหาล็อบวิงให้เจอ และทางเธอจะช่วยตามหาบนท้องฟ้าเอง เมื่อเราตามหาล็อบวิงได้สักพัก เราจะได้เบาะแสว่าล็อบวิงถูกขังอยู่ที่น้ำตก โดยพวกกรูดลิงจึงตัดสินใจไปที่น้ำตกนั่น ในระหว่างทางเราจะพบกับ Zelda เธอจะช่วยตามหาด้วยอีกแรง แต่อยู่ๆ Zelda ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แต่ Zelda ก็คิดว่าเธอน่าจะคิดไปเอง เมื่อเราช่วยมันได้สำเร็จ Zelda จะพูดถึงเสียงประหลาดกับลิงว่าเธอนั้นได้ยินเสียงเหมือนเขาหรือเปล่า มันเหมือนกำลังเรียกหา Zelda มันมีอะไรบางอย่างอยู่ภายใต้เมฆนี้ ซึ่งหลายคนบอกกับฉันว่าข้างล่างมันมีแต่ความว่างเปล่า แต่ในเรื่องเล่าได้บอกกับฉันว่าข้างล่างก็คือผิวโลก แต่เราก็ไม่สามารถเห็นมันได้ เพราะล็อบวิงไม่สามารถที่จะบินผ่านเมฆเหล่านี้ไปได้จากนั้น Zelda จะรู้สึกตัวว่านี่ไม่ใช่เวลามาคุยกัน เราจะต้องไปที่งานพิธีก่อนที่พิธีนั้นจะเริ่มขึ้น และลิงจะได้พบกับกรูดอีกครั้ง ซึ่งทางกรูดจะอารมณ์เสียเอามากๆ เนื่องจากว่าลิงคือต้นเหตุของการที่ทำให้พิธีกรรมนั้นเกิดการล่าช้า แต่การสนทนาก็ได้จบลงเพราะ Zelda อีกเช่นเดิม และแล้วพิธีกรรมแห่งปีกก็ได้เริ่มขึ้น โดยก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน ออแลนด์จะอธิบายกฎการแข่งขันให้กับผู้เข้าแข่งขัน และวิธีที่จะชนะการแข่งขันนี้เราจะต้องคว้ารูปปั้นที่ติดอยู่กับที่ขาของล็อบวิงสีเหลืองให้ได้ และผู้ชนะจะได้ของขวัญจาก Zelda อีกทั้งยังได้เลื่อนระดับอัศวินอีกด้วย เมื่อเราสามารถชนะการแข่งขันได้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาพูดสรุปให้อีกทีทีหลังนะ เราจะได้รับ Self Code ของ Zelda และเมื่อนานมาแล้วองค์เทพธิดาก็ได้มอบให้กับอัศวินที่ถูกเลือกเช่นเดียวกัน และ Zelda ก็ดีใจมากที่ได้มอบมันให้กับลิงเพราะเธอถักมันด้วยตัวเอง อ้าว ไอเราก็นึกว่าจะได้จูบซะอีก ซึ่งต่อไปจะเป็นการทดสอบสุดท้ายก็คือการกระโดดจากรูปปั้นลงไปยังจุดหมายที่กำหนดโดยใช้ Self Code นั่นเอง และผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของวิดีโอคลิปนี้แล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยตัวเองเลยก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะ และวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ねえ。ねえ。